ครับ หาอะไรครับ ดักปลานี่ ได้ไหม อันนี้น้ำฝนนี่ครับเนี่ยลุง ไม่ใช่น้ำไหลมาเนาะ
ไม่มีบ่อนไหลมาดอก
อ๋ออันนี้เขาเรียกระเวิงอะไรครับตรงแถวนี้
เขาเรียกหนองหอง
หนองหอง ตำบลบ้านบุใช่ไหมเนี่ย
ด่านคา
ไอ้ตำบลไอ้ตำบลไอ้บ้านนายบ้านอะไร
บ้านบ้านหนองกระทม
อันนี้หนองกระทุ่มแล้วตรงนี้แหละครับ
นี่เขาเรียกหนองหอง
หนองหอง หนอง
ที่บ้านบุ
อันนี้มันอยู่ระหว่างหนองกระทุ่มกับหนอง บ้านบุใช่ไหมอ๋อ
แล้วก็นี่ก็ หนองกันงา
อ๋ออันหนองกันงา
หนองลอยหนองหนองลอยหนองกันงา
อันนี้ อันนี้เพิ่งดำเมื่อวานนี่ใช่ไหม วันก่อน
แล้วนี่
อันนี้ดำแล้วใช่ไหม
นี่มันวาน
อ๋อ
อันนี้หลายวันแล้วเป็นอาทิตย์แล้ว
นี่
มาทำอะไรอ่ะ
ครับนี่ จะไถหว่านตอนเอจะดำตอนไหน
ดำ
ตอนไหนแล้วครับ
สงสัยไม่เลวแล้วน้ำมันลึกเองท่วมภูเขาเลย
เราเรากล้าพอไหม
ตามนี้แค่นั้นแหละ
เอ๊ ที่ทำไม่ได้แล้ว น้ำมัน น้ำมันหลาย ครับ
มันไถไม่ได้ด้วยยามันโรค
ครับผม คิดว่ามีปลามาไหมคิดว่า
ปลาเป็ดได้เป็นตรงนี้เลย
เฮ้ย ถามถามจริง
เอาเรื่องจริงนี่แหละ
นี่ มันมาก็น้ำนี่ไง
มันออกมาก็บอก
บ้าบอกเขาก็บอก
ไม่ได้สูบ
อ๋อ ครับ
วันนี้เรามันเว้นกันเนาะมันก็ปลาเป็ดทุกวัน
อ๋อครับ
หัวละโลก็ยังมีเนาะ
ครับ ครับดู ลา นาแถวบ้านระหว่างบ้านหนองกระทุ่มกับ บ้านบุครับ โอ้บรรยากาศดีครับ บางที่น้ำท่วม ก็ไม่ได้ทำบางที่ พอ อันนี้ได้ก็ทำ ที่อะไรไม่สูงมาก แกก็มีไหม มีกา โอเคครับ มา วันนี้วันที่หกกรกฎาคมไป มาเที่ยวชมท้องทุ่ง บ้านเองครับสวัสดีครับเจ้าหน้าที่ตั้งใจครับ ยามเย็นครับ ช่วงหกโมงเย็นเลยครับ โอ้